วันนี้มารีวิวมือเบรกครับนี่ เอามาใส่กับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ABS นะครับ งานสวยบอกเลยนะ ตัวนี้ข้อดีผมบอกก่อนว่าทำไมถึงซื้อมานะ ก็คือ อันเนี้ย ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่ไม่ไม่แตกต่างก็คือมันสามารถที่จะปรับระดับได้ว่าจะให้มือเบรกเราอ่ะมันอยู่ห่างออกไปหรือว่าอยู่ใกล้แค่ไหน อันนี้ไม่แปลกอันนี้ไม่แปลกสองข้างมีเหมือนกัน นะครับแต่ว่าส่วนที่มันโอเคก็คือตรงนี้มันพับได้ซึ่งเพื่อนๆบางคนบอกว่าพับทำไมวะ อย่างนี้ครับ เวลาที่เราเกิดมีอุบัติเหตุแล้วรถล้มอ่ะ ปกติเราจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราใช้งานเนี่ยถามว่าเราจะพับไหมเราก็คงไม่ได้พับอ่ะนะแต่ว่า ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือมันจะล้มใช่ไหมล้มล้มแฮนด์ด้านซ้ายล้มพอล้มปั๊บเนี่ยส่วนใหญ่จะหัก หักหรือว่างอไปเลยตัวนี้มันให้ตัวได้มันจะเป็นอย่างนี้ สลักมันจะมีลูกปืนนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้แบบว่าค่อนงอนแง่นนะเนี่ยนะมีลูกปืนเห็นนะเพราะฉะนั้นจะแข็งแรงนะ แล้วก็ใครที่ต้องการก้านเบรกที่มันยาวตรงนี้สไลด์ได้อีก ไขออกแล้วก็สไลด์ให้มันยาวขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ นะครับแต่จุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเนื่องจากว่าตัว ABS มันไม่เหมือนตัว Combine Brake Combine Brake มันจะมีตัวสลักล็อก ล็อกเบรกหลังใช่ไหมตัวนี้ ตัว ABS มันจะไม่มีแต่ตัวนี้มีก็คือมันจะมีสลักตรงนี้ เขาให้มาด้วย พร้อมน็อตนะอันนี้น็อตตัวนี้ก็จะไปเปลี่ยนตัวที่เป็นของเดิม นี้ก็จะเข้ามาล็อก ล็อกเสร็จเรียบร้อยเวลาเราบีบเบรกเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้น เวลาเราบีบเข้ามามันก็จะล็อกไว้ถูกปะ งั้นเบรกหลังมันก็จะถูกเบรกโดยที่อันนี้คือของเวอร์ชัน ABS นะครับอ่ะเดี๋ยวไปใส่ที่รถแล้วว่ากัน พอเราจะไข อันนี้มือเบรกด้านขวานะเราจะไขตัวน็อตตัวเมียออกมาก่อน น็อตตัวเมียก็เป็นแบบนี้ เป็นน็อตเบอร์สิบ น็อตเบอร์สิบนะครับแล้วก็ ด้านบนเราก็ไขออก อันนี้ผมมีเครื่องมือง่ายเผื่อเพื่อนไหนจะตามก็ได้นะอันนี้ผมซื้อของไอ้นี่มาของซาต้า นะครับมันเป็น ประแจที่แบบว่าฟรีด้ามได้ ประแจปักตายที่ฟรีด้ามได้นะแม้ตรงนี้ก็ฟรีได้ คือได้สองทางเลยอันเนี้ยถือว่าเจ๋งมากเลยนะอันเนี้ย แจ๋วสุดอันเนี้ยบอกเลย แล้วเราก็น็อตออก ไขออกมาครับ ฝั่งนี้ก็ได้ เนี่ยมันทำงานง่ายถ้าเป็นแบบเนี้ยเห็นนะ กรณีที่แบบว่าเข้าไม่ถึงก็ใช้ตรงนี้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของฟรีเหมือนกันเพราะตัวนี้มันจะมีสปริงเดือยไม่ต้องถอดออกแล้วใส่ใหม่ไม่ต้อง นะครับอันนี้ก็คือให้มาครบเลย เรียบร้อย อ่ะเราก็ถอดก้านเบรกออกแล้ว ออกแล้ว เรียบร้อยก้านเบรกนะ เรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ก้านเบรกใหม่เข้าไปนะครับ น็อตใช้น็อตตัวเดิมนะเพราะว่าข้างขวาไม่ต้องเปลี่ยนนะครับนี่ เราก็ใส่เข้าไปได้เลยนี่ทุกอย่างตรงเป๊ะ นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้จาระบีทานิดนึง ให้มันลื่นๆหน่อย อ่ะผมเอาจาระบีทาแล้ว ทาเรียบร้อยก็ประกอบร่างครับนี่ ไขน็อตก็ไปได้เลย ประกอบร่าง นะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็น็อตยึดข้างล่างอีกตัวก็จบแล้วเดี๋ยวไปใส่ข้างซ้ายต่อส่วนข้างซ้ายตรงนี้มันจะเป็น ไขควงแบน นะครับแล้วก็ด้านล่างก็ เป็นน็อตเบอร์สิบนั่นแหละ ก็ไขเหมือนกันอันนี้ก็แบบเดียวกัน ไขออก เวลาไขก็ระวังนิดนึงนะครับระวังปีนเกลียวนะเพราะว่ามันเป็นสปริงที่รั้งอยู่ แล้วก็ไขออก อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้น็อตที่เขาให้มาเพราะว่า เราจะต้องยึดไอตัว ล็อกเบรก นะครับเอาออก เรียบร้อยง่ายไหม ไม่ยากหรอก เรียบร้อย ผมก็จะใส่ ตัวนี้ผมชอบใช้ตัวนี้ Super Lube ใช้มานานแล้วนะยังไม่หมดเลยเนี่ย มาป้าย ให้มันหล่อลื่นครับ ไม่ต้องใช้เยอะด้วย ใช้นิดเดียว เนี่ยผมจะป้ายตรงนี้ เฮ้ยอันนี้มันอันเก่าเนี่ยว่ะ <laughs> ผมป้ายอันใหม่ เนี่ยอันใหม่ อันใหม่ผมถอดน็อตออกมาก่อน ถอดน็อตออกแล้วก็ข้างในมันจะมีบูททองเหลือง เห็นไหมเห็นบูททองเหลืองไหม เออเนี่ยผมจะป้ายบูททองเหลืองให้มันลื่นๆหน่อย หล่อลื่นมันหน่อย โอเค นี่เรียบร้อยบูททองเหลือง นะ แล้วก็ตัวนี้มันจะ เป็นตัวประกบเข้าไปอย่างนี้นะ นี่ เฮ้ยอย่างนี้สิ อย่างนี้ อันนี้ก็น็อตตัวนี้ ไขเข้าไปน็อตเขาจะให้มาเป็นน็อตไอ้นี่อยู่แล้วนะคือ เป็นบาก ที่เขาเรียกเป็นอะไรนะเป็นบูทพลาสติกเออเป็นบูทพลาสติกเดี๋ยวใส่เข้าไปกัน เวลาเรา เวลาเราใส่ก็มือช่วยดันให้น็อตมัน ไม่ฝืนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเกลียวปีน นะครับ เกลียวปีนคราวนี้ก็ งานหยาบแล้วคราวนี้ โอเคเนี่ยใส่เข้าไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราจะยึดน็อตตัวนั้น ตัวล่าง อ่าก็คือตัวนี้ แล้วก็ประกบเข้าไปข้างล่างเวลาใส่แผงตัวนี้นะ ให้กลมๆอันนี้อยู่กับน็อตตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกของชุดนี้ ใส่เข้าไปครับ แล้วเดี๋ยวเรามาปรับตั้งกันว่าเราต้องการจะเบรก ให้น้ำหนักเบรกเนี่ยมันล็อกแน่นแค่ไหน มองไม่เห็น โอเค เนี่ยอันนี้เราจะแบบว่าโยกไปโยกมาได้ว่าเราอยากให้มันแน่นแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเวลาเราล็อกเข้ามาใช่ไหม ตำแหน่งมันก็จะล็อกเองเงี้ยเวลาเราล็อกเงี้ยอ่า เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมันแน่นขันน็อตตรงนี้ให้แน่นนะอ่าตอนนี้ผมก็จะเริ่มไขให้มันแน่นละตัวบนน่ะ ผมแน่นไปแล้ว แน่นอีกหน่อยก็ได้ เพื่อความชัวร์ โอเค แล้วก็ตัวล่าง นี่เดี๋ยวผมมาตั้งระดับว่า จะให้มันแน่นแค่ไหน แล้วก็เราก็มาตั้งระดับว่าจะให้มันแน่นมากน้อยแค่ไหนสำหรับตัว ตัวล็อกเดี๋ยวผมดูก่อนให้แน่นแค่ไหนดี ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อืม เรียบร้อยสังเกตดูนะนี่ ล็อก เวลาปลดล็อกก็กด นี่ฮะอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมค้ำไปปุ๊บอยู่เลยกดอีกทีปลดล็อก นะปรับระดงปรับระดับได้โอ้เจ๋งเลยเนี่ย นะ กด แล้วก็กดปุ่มล็อก นี่ปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนๆดูเนี่ยคือสวิตช์ที่ใช้ในการกดเพื่อล็อกเวลาใช้งานพวกนี้ใช้ตอนไหนอาจจะจอดติดไฟแดงเป็นเนินอะไรเงี้ยแล้วก็หรือบางที เราจอดบนเนิน นะเวลาเราไปเที่ยวอ่ะ เนี่ย แค่นี้เอง เออเวอร์เวลาเออเจ็ดแปดร้อยก็เพื่อน เพื่อนสนใจก็เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะมาซื้อที่ไหนดูที่ตะกร้าได้เลยนะครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า เหมือนเดิมนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละสวัสดีครับ